สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะจาก Sim Property วันนี้เราอยู่ที่บ้าน Pool Villa สไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ใกล้สนามบินเชียงใหม่เพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มีเนื้อที่ด้วยกันทั้งหมด 167 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 550 ตารางเมตร และมีด้วยกันทั้งหมด 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ และนี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านของตัวบ้าน จะมีประตูเล็กและประตูหลักค่ะ ซึ่งประตูหลักใช้ระบบอัตโนมัติ และมีพื้นที่จอดรถในร่มได้ 2 คันค่ะ ขวัญจะพาทุกท่านมาชมบริเวณภายในตัวบ้านพร้อมๆกันค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาบริเวณภายในบ้าน ก็จะพบกับลานกว้าง พร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ขนาด 11 คูณ 5 เมตร เป็นระบบเกลือค่ะ แล้วก็จะมีประตูทางเข้าบ้านนะคะ และทุกประตูสามารถกระโดดลงสระว่ายน้ำได้หมดเลยค่ะ ต่อไปขวัญจะพาทุกท่านมาชมบริเวณภายในตัวบ้านกันค่ะ แล้วก็ประตูนะคะใช้เป็นระบบดิจิตอลค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาบริเวณในตัวบ้าน ทางด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนชั้นล่างของตัวบ้านค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางเดินไปยังห้องรับประทานอาหารและห้องรับแขกค่ะ ต่อไปขวัญจะพาทุกท่านมาชมบริเวณห้องรับประทานอาหารและห้องรับแขกกันนะคะ และโซนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดไปยังชั้น 2 ค่ะ แต่เราไปชมชั้นล่างกันก่อนนะคะ โซนแรกนะคะจะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารค่ะ พร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8 ที่นั่งค่ะ และที่สำคัญบ้านหลังนี้มีโถงสูงขนาด 2 ชั้นเลยค่ะ เวลารับประทานอาหารไปก็จะมองเห็นวิวธรรมชาติวิวสวนทางด้านนอกของตัวบ้านค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ใกล้กับโต๊ะรับประทานอาหารก็จะเป็นโซนครัวฝรั่งค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ built-in อย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เตาอบ ไมโครเวฟค่ะ แล้วก็จะมีเตาแก๊สพร้อมกับเครื่องดูดกลิ่นดูดควันอย่างดีเลยค่ะ และทางด้านนี้ก็จะมีบาร์ขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมกับอ่างล้างมือ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ต่างๆค่ะ สำหรับทำอาหารเช้าหรือว่าอาหารกลิ่นเบาๆนะคะ แต่ถ้าอาหารกลิ่นแรงขวัญแนะนำห้องครัวทางด้านหลังเลยค่ะ และนี่ก็คือโซนครัวไทยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างครบครันเลยค่ะ มีตู้เย็นอีกหนึ่งเครื่องนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็จะมีทางด้านครัวฝรั่งไปหนึ่งเครื่องค่ะ ถัดมาก็จะมีเตาแก๊สพร้อมกับเครื่องดูดกลิ่นดูดควันค่ะ และที่สำคัญมีหน้าต่างอีกนะคะ ช่วยระบายกลิ่นได้ด้วยค่ะ และทางด้านนี้จะมีประตูออกไปยังบริเวณด้านนอกของตัวบ้านค่ะ ถัดจากห้องครัวห้องรับประทานอาหารมานะคะ ก็จะเข้าสู่บริเวณห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีการเล่นระดับนะคะ ทางด้านนี้ก็จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in อย่างงดงามมากๆค่ะ และที่สำคัญสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ จากบริเวณห้องรับแขกเราสามารถออกไปยังสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ สามารถกระโดดลงไปได้เลยอะค่ะ เมื่อออกมาจากห้องนั่งเล่น บริเวณนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของที่พักผ่อนของตัวบ้านเลยค่ะ จะเห็นพื้นที่สีเขียวสวนบริเวณหลังบ้านค่ะ พร้อมกับชิงช้าขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถนอนพักผ่อนไปแล้วก็ฟังเสียงนกร้องไปได้ด้วยค่ะ ผ้าม่านของบ้านหลังนี้ใช้เป็นระบบดิจิตอลค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำบริเวณชั้นล่างของตัวบ้านค่ะ ต่อมาขวัญจะพามาชมห้องนอนชั้นล่างค่ะ ที่นี่ก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ และก็มีห้องน้ำในตัวทางด้านนี้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ขวัญอยู่บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ จะมีด้วยกันนะคะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ และทางด้านนี้สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ขวัญจะพาทุกท่านไปชมห้องนอนด้านในกันก่อนค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องแรกของชั้น 2 ค่ะ เมื่อเข้ามาก็จะมีโซฟาทางด้านนี้นะคะสำหรับนอนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ทางขวามือของขวัญจะเป็นบริเวณไวน์ค่ะ จะมีแก้วไวน์และตู้แช่ไวน์ทางด้านนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ห้องนี้จะพิเศษกว่าห้องอื่นๆนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนเตียงนอนเป็นเตียงขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นห้องดูทีวีค่ะ และทางด้านนี้จะมีหน้าต่างเป็นทรงนอร์ดิกเลยค่ะ เมื่อถัดเข้ามาก็จะมีห้องน้ำในตัวบริเวณทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนอนห้องที่ 2 ของชั้น 2 ค่ะ ก็จะเป็นเตียงนอนขนาดเล็กค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานที่ยาวมากๆเลยค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ และก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องที่ 3 ของชั้น 2 ค่ะ ตอนนี้ขวัญยืนอยู่กลางห้อง ทางด้านนี้เป็นที่นอนเตียงนอนนะคะ และทางฝั่งนี้จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ทางซ้ายมือของขวัญจะเป็นห้องน้ำค่ะ และที่สำคัญด้านหลังของขวัญเป็นระเบียงสามารถออกไปยังด้านนอกได้ด้วยค่ะ ค่ะและตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนอนห้องสุดท้าย ซึ่งเป็นห้องนอน Master Bedroom นั่นเองค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าห้องนี้มีการตกแต่งอย่างลงตัว และก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือหรือว่าเก็บของได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญมีหน้าต่างที่สามารถมองไปยังห้องรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ ห้องนอนนี้ก็มีการเล่นระดับด้วยนะคะ ก็จะมีขั้นบันไดค่ะ และโซนนี้ก็จะเป็นโซนเตียงนอนขนาดใหญ่เลยค่ะ มาพร้อมกับทีวีค่ะ ทางฝั่งซ้ายมือของขวัญจะเป็นระเบียง สามารถออกไปชมวิวสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ถัดมาจากเตียงนอนก็จะเป็นโซนของ Walk-in Closet ค่ะ ห้องนี้ก็ตกแต่ง built-in อย่างลงตัวมากๆค่ะ มีชั้นวางของตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นขนาดเล็กด้วยค่ะ พร้อมกับกระจกขนาดใหญ่ แล้วทางซ้ายมือของขวัญก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่พิเศษมากๆค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่ที่ห้องน้ำห้องนอน Master Bedroom ค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งอย่างลงตัวมากค่ะ แล้วก็เขาจะแยกเป็นโซนๆนะคะ โซนอ่างล้างหน้าล้างมือ แล้วก็โซนอ่างอาบน้ำ แล้วถัดมาก็จะเป็นโซนของ rain shower แล้วก็โซนของโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็หน้าต่างก็จะมีลักษณะเป็นนอร์ดิกเลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน smart home ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in อย่างสวยงาม และก็มีกล้องวงจรปิดล้อมรอบตัวบ้านค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญท่านใดที่สนใจ ราคาขายตอนนี้ 23 ล้านบาท พิเศษสุดๆ คือฟรีโอนค่ะ และก็ยังมีรับประกันหลังการขายด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ